สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่อง น้าต่ายกกอกนะคะ เมื่อวานนี้ ได้ดูคลิปจากช่องหนึ่ง เขาบอกว่า ไม่สนใจไม่ดู ก็เหมือนที่น้าต่ายผ่านๆมา ไม่เคยสนใจไม่เคยดู เพราะว่ามันจะทำให้เรา เครียด ไม่ดูแต่ละช่องละช่อง นอกจากสนใจช่องนี้ก็ดูช่องนี้ แต่เมื่อวานนี้เผอิญได้ดู และได้ยิน ช่องนี้เขาบอกว่า ถ้าอะไรมันเกินไป มันก็ จะดำเนินการฟ้องบ้านเมืองมีขื่อมีแป แต่เท่าที่รู้มานะ เขาไม่เคยทำตามสิ่งที่เขา พูด เขาอยากจะฟ้องเขาคิดว่า อันนี้ดีอันนี้เกินไปนะเขาก็ฟ้อง โดยที่ไม่คำนึงเลยว่า คนคนนั้นเขาเป็นใครเป็นยังไง เป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติณตอนนี้เขาไม่สนแล้วแต่ก่อนนะพูดถึงแต่ก่อน ณเดี๋ยวนี้เขาคิดว่าอ๋ออันนี้ดี อันนี้เกินไปแล้วนะ ถ้ามันไม่ใช่เขาก็จะฟ้องแต่ณตอนนี้ถ้าน้าต่ายอยากจะฟ้อง ฟ้องได้เลยนะ ฟ้องได้เลยนะเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดนะมันสวนทางกัน สวนทางยังไง เขามองข้ามหัวผู้ใหญ่ณวันที่ทะเลาะกัน เขาไม่เอาผู้ใหญ่มาเคลียร์เขาเอาตำรวจมาเคลียร์ เขาบอกว่า ให้น้าต่ายกำหนดที่จะเอาดินออกจากที่ติดกำแพงเขา แล้ว ในบันทึกไอ้ประจำวันนั้นน่ะ คุณได้ฟังไหมคุณตำรวจเขาอ่านให้ฟังน่ะ ว่าคุณต้องตัดหลังคา สังกะสีอ่ะ ของคุณออกแล้วให้คุณใส่รางน้ำ ทั้งหลังเล็กหลังใหญ่ให้คุณใส่รางน้ำ แล้วน้าต่ายบอกว่า เดี๋ยวจะเอาออกดินน่ะน้าต่ายก็จะเอาออกเพราะว่าได้ฟังแล้วตำรวจเขาสรุปให้แล้วว่าน้าต่ายต้องเอาดินออกเขาต้องตัดหลังคาและใส่รางน้ำ ทั้งหลังเล็กหลังใหญ่ แล้ว เราก็ทำตื่นเช้ามาเราก็ทำ เขาป่านนี้เขายังไม่ทำ แล้วคุณได้รู้ไหมว่าทำไมน้าต่ายถึงถ้าจะฟ้องวันนี้ก็ฟ้องได้อะ เพราะว่ากำหนดไง นะเขาบอกว่า คุณต้องเอาออกนะแต่บอกเดี๋ยวถ้าวันไหนคิดได้คิดอยากจะเอาออกเดี๋ยวฉันจะเอาออก เขาบอกว่าไม่ได้คุณต้องกำหนด5 วัน 7 วัน 3 วันหรือเท่าไหร่อะไรยังไง น้าต่ายก็บอกว่า งั้นปีหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเอาออกไม่ได้มานานเกิน งั้นก็บอกว่า30 วันฉันจะขุดออก แต่ความเป็นจริงคือพรุ่งนี้คือคุยกันวันนี้ ตื่นเช้ามาน้าต่ายให้ช่างเขาเอาออกเลย แล้วที่เซ็นคือเซ็นทั้งชื่อเราและชื่อเขา นั่นคือการลงบันทึกประจำวันตำรวจก็อ่านให้ฟังนะ ว่าคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ ก็ตกลงเซ็นกันเรียบร้อย แล้ว มาพูดว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปรตัวเองไปเอาตำรวจมา เอะอะอะไรก็มีแต่ จะฟ้องจะฟ้องบ้านเมืองมีขื่อมีแปร แล้วสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะ มันสวนทางกัน มันเขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่ น้าต่ายยังอยู่กับเขาถ้าเขาสังเกตนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนร้าย แต่อีกฝั่งนึงอ่ะเขาโพสต์อะไรมากมายของเขาโพสต์ใน Facebook ถ้าเธอยังจำได้ เราไปกดแค่สติกเกอร์ให้เขา เราไปกดสติกเกอร์ให้
ก็เพจร้านล่มเลย
ถึงกับเพจร้านจะล่มเลยเหรอณตอนนั้นเราเสียโคตรเสียความรู้สึกเลยนะ เราร้องไห้เลยที่ได้ยิน คำว่าอะไรรู้ไหม ได้ยินคำว่าถ้าเพจล่ม ถ้าเพจร้านค้าเขาล่มอ่ะ เขาจะแจ้งจับเรา ซึ่งอยู่ด้วยเขาซึ่งอยู่ด้วยกันน่ะ ซึ่งอยู่ด้วยกัน ทำทุกอย่างให้ตอนนั้นยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรยังอยู่กับเขาอ่ะ มันอะไรอ่ะเราคิดว่าอะไรคุณมั่นใจแล้วเหรอว่าเขาทำ แล้วจะให้ เราตัดญาติกับเขาเลยเหรอ ในนะตอนนั้นคือเสียความรู้สึกมากเสียความรู้สึกตรงที่แบบ เขาอะ แค่กดสติกเกอร์เขาจะแจ้งจับ ถ้าเพจเขาล่มมันเกี่ยวอะไรมากมาย มันไม่ได้เกี่ยวกับเพจมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราเขาโพสต์เฟซบุ๊ก ใครๆเขาก็ทำกัน แล้วคุณยังจะมาถามหาอะไรนะ บ้านเมืองมีคือมีแปรคุณยังจะมาเรียกร้องกฎหมายคุณทำตามกฎหมายที่คุณเรียกร้องมาก่อนเถอะ คุณทำให้ได้ก่อน เอะอะอะไรก็มีแต่จะฟ้อง เอาไหมล่ะ และทุกคนคงจะสงสัยว่า ทำไม น้าต่ายเงียบๆมาตั้งนานทำไม ไม่ออกมาพูดไม่อยากพูด แล้วทำไมเพิ่งอยู่วันสองวันเนี้ย ก็ออกมา เพราะว่าได้ยินไง เราก็เงียบมานานแล้วนะ แล้วก็ไม่อยากกระแสฝั่งไหนเลย แต่พอได้ยิน เสียงตามสายจากโทรศัพท์มาเรานั่งอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีใครมาเล่าต่อหรอกเรานั่งอยู่ตรงนั้นแหละได้ยิน ทำไมหรอ เราไปโกงกำแพงคุณตรงไหน จะแฉเราเรื่องอะไร เราพร้อมน้อมรับ น้อมรับค่ะน้อมรับ น้อมรับทุกอย่าง แต่อย่าให้เราเอาคืนนะ อย่าให้แบบทีใครทีมันนะ และข้อมูลทุกอย่างไม่ต้องมีใครมาเล่าให้ฟังหรอก เนี่ย ฟังด้วยหูดูด้วยตาค่ะ ข้อมูลเนี่ยมีเยอะ ไม่ต้องมาแบบโอ๊ย ไม่ต้องมา ฉันไม่ให้ข้อมูลใครฉันไม่ให้ข้อมูลใครหรอก ข้อมูลเนี่ยกูฟังด้วยหูดูด้วยตากูเห็น จำไว้นะ ข้อมูลน่ะ มันอยู่ในหัวเนี่ยเพียงแค่จะพูดหรือไม่พูด ถ้าอย่างนั้นนะคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดแหละ มีแต่กฎหมายมีแต่กฎหมาย แล้วจะมาเรียกร้องหาญาติ ทำไม จะบอกว่าญาติไม่ช่วยทำไม